สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะคะ พบกับครูนาเช่นเคยกับรายวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้เราจะมาทบทวนในเรื่องของการรวมจำนวนสองจำนวน ก่อนที่เราจะเข้าสู่ในเนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ครูมีเกม ลับสมอง ลองเชาปัญญามาให้นักเรียนด้วยนะคะ ซึ่งเกมของครูนะคะมีสิบข้อด้วยกัน นักเรียนพร้อมที่จะไปเล่นเกมหรือยังคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเล่นเกมกันเลย
สวัสดีครับผมพบกับพี่วีนะครับแล้วก็ช่อง V Game Kids นะครับวันนี้เราจะมาเล่นเกมลับสมองรองเชาวปัญญากับการฝึกคิดฝึกวิเคราะห์แล้วก็การใช้ทักษะด้านต่างๆนะครับผมเกมนี้มีด้วยกันทั้งหมดสิบข้อนะครับน้องๆพร้อมแล้วไปเล่นเกมได้เลยครับข้อที่หนึ่งนะครับผมผลไม้ในข้อใดต่อไปนี้ไม่มีเงานะฮะน้องๆดูเงาของผลไม้ที่อยู่ด้านหน้านะฮะมีทั้งหมดห้าชนิดด้วยกันกอไก่ขอไข่แล้วก็คอควายผลไม้ใดไม่มีเงานะฮะจับเวลานะครับผมลุยหมดเวลานะครับผมเฉลยคือข้อกอไก่นะครับผมแอปเปิลไม่มีเงาข้อที่สองนะครับผมภาพที่หายไปคือภาพในข้อใดระหว่างข้อกอไก่ขอไข่หรือว่าคอควายหมดเวลานะครับคำตอบคือกอไก่ข้อที่สามนะครับผมน้องๆลองคิดวิเคราะห์ดูว่าคานสามอันนี้ตัวที่ยืนอยู่ตัวไหนหนักที่สุดนะครับผมตัวไหนหนักที่สุดระหว่างข้อกอไก่ขอไข่หรือว่าคอควายหมดเวลานะครับผมเฉลยคือข้อขอไข่ข้อที่สี่นะครับผมผักในข้อใดต่อไปนี้มีจำนวนพยางค์หรือว่าจำนวนคำน้อยที่สุดหมดเวลานะครับคำตอบคือข้อคอควายกอไก่เนี่ยคือมะเขือเทศมีสามพยางค์นะครับขอไข่คือกระเทียมสองพยางค์งองูคือแครอทสองพยางค์ส่วนข้อคอควายเนี่ยพริกมีหนึ่งพยางค์ข้อที่ห้านะครับผมภาพใดต่อไปนี้คือไล่จับแมลง หมดเวลานะครับคำตอบคือข้อขอไข่ ข้อที่หกนะครับผมภาพในช่องว่างควรเป็นภาพในข้อใดนะฮะมีวงกลมอยู่สองวงก็คือวงกลมสีชมพูกับวงกลมสีดำ วงกลมสีชมพูเนี่ยมีหนอน วงกลมสีดำเนี่ยมีแอปเปิลนะฮะส่วนเครื่องหมาย question mark ตรงกลางเนี่ยควรจะเป็นภาพในข้อใดระหว่างข้อกอไก่ ขอไข่ แล้วก็คอควายนะครับผมให้เวลาคิดเจ็ดวินาทีนะครับลองคิดวิเคราะห์ดูจับเวลาครับ หมดเวลานะครับผมเฉลยคือข้อคอควายนะครับผมหนอนบวกแอปเปิลก็คือหนอนกินแอปเปิล ข้อที่เจ็ดนะครับผมภาพใดต่อไปนี้ไม่เข้าพวก หมดเวลานะครับคำตอบคือข้อกอไก่ทุกข้อเนี่ยเป็นการเก็บขยะแต่ว่ากอไก่เนี่ยเป็นการเป็นเกษตรกรนะครับ ข้อที่แปดจงนับเลขทั้งหมดนี้เข้าด้วยกัน หมดเวลานะครับผมเฉลยคือบวกกันแล้วมีค่าเท่ากับสิบเอ็ด ข้อที่เก้านะครับจงเติมข้อความให้สมบูรณ์เดินตามหลังผู้ใหญ่จุดจุดจุดไม่กัด เฉลยข้อที่เก้าก็คือกอไก่เดินตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัด ข้อสุดท้ายนะครับผมข้อที่สิบภาพที่หายไปคือภาพในข้อใด กอไก่ ขอไข่ คอควายพร้อมแล้วก็จับเวลาครับ หมดเวลานะครับผมคำตอบคือข้อขอไข่นะฮะจิ๊กซอว์ จบไปแล้วนะครับผมสำหรับเกมฝึกสมองประลองปัญญาเพิ่มเชาวน์ปัญญากับเกมคิดที่แสนสนุกนะครับผม
จบไปแล้วนะคะนักเรียนกับเกมลับสมองลองเชาวน์ปัญญาเป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนสนุกไหมเอ่ย เกมนี้นะคะก็จะทำให้นักเรียนเนี่ยฝึกคิด ฝึก ใช้ทักษะในการวิเคราะห์นะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาเรียนในเรื่องของการรวมจำนวนสองจำนวนนักเรียนดูนะคะครูมีไอศครีมสี่แท่งด้วยกันนะคะ เพื่อนของครูให้เพิ่มอีกหนึ่ง สองแท่งด้วยกันนะคะนักเรียนคิดว่ารวมกันแล้วได้ทั้งหมดกี่แท่งคะนักเรียน งั้นเรามานับพร้อมๆกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีทั้งหมดหกแท่งนั่นเองค่ะนักเรียน เราสามารถเขียนได้ว่า มีอยู่สี่ เพิ่มอีกสอง รวมเป็นหกนั่นเองค่ะนักเรียน ต่อไปนะคะ ครูมี ลูกอมห้าเม็ดนะคะนักเรียน เพื่อนของครูให้เพิ่มอีก หนึ่ง สอง สาม นักเรียนคิดว่าครูมีลูกอมทั้งหมดกี่เม็ดคะนักเรียน งั้นเรามานับพร้อมๆกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ใช่แล้วค่ะ ครูมีลูกอมทั้งหมดแปดเม็ดนั่นเองค่ะนักเรียน เราสามารถเขียนได้ว่า มีอยู่ห้า เพิ่มอีกสาม รวมเป็นแปดนั่นเองค่ะนักเรียน ต่อไปนะคะ ครูมีมัชเมลโล่สามชิ้น เพื่อนของครูให้เพิ่มอีก หนึ่งชิ้น สองชิ้น นักเรียนคิดว่าครูมีมัชเมลโล่ทั้งหมดกี่ชิ้นคะนักเรียน งั้นเรามานับพร้อมๆกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใช่แล้วค่ะ ครูมีมัชเมลโล่ทั้งหมดห้าชิ้นนั่นเองค่ะนักเรียน เราสามารถเขียนได้ว่ามีอยู่สาม เพิ่มอีกสอง รวมเป็นห้านั่นเองค่ะนักเรียน ต่อไปนะคะ เราจะมาทบทวนอีกหนึ่งครั้งนะคะนักเรียน ครูมีลูกอมห้าเม็ด เพิ่มอีกหนึ่ง สอง สาม นักเรียนคิดว่าครูมีลูกอมทั้งหมดกี่เม็ดคะนักเรียน งั้นเรามานับพร้อมๆกันอีกหนึ่งรอบนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ใช่แล้วค่ะ ครูมีลูกอมทั้งหมดแปดเม็ดนั่นเองค่ะนักเรียน เราสามารถเขียนได้ว่ามีอยู่ห้า เพิ่มอีกสาม รวมเป็นแปดนั่นเองค่ะนักเรียน ต่อไปนะคะ ครูมีมัชเมลโล่สามชิ้น เพื่อนของครูให้เพิ่มอีกหนึ่ง สอง นักเรียนคิดว่าครูมีมัชเมลโล่ทั้งหมดกี่ชิ้นคะนักเรียน งั้นเรามานับพร้อมๆกันนะคะ หนึ่ง ส อง สาม สี่ ห้า ใช่แล้วค่ะ ครูมีมัชเมลโล่ทั้งหมด ห้า ชิ้นนั่นเองค่ะนักเรียน เราสามารถเขียนได้ว่ามีอยู่ สาม เพิ่มอีก สอง รวมเป็น ห้า นั่นเองค่ะนักเรียน ต่อไปนะคะ ครูมีไอศครีมทั้งหมด สี่ แท่ง เพื่อนของครูให้เพิ่มอีก หนึ่ง สอง นักเรียนคิดว่าครูมีไอศกรีมทั้งหมดกี่แท่งคะนักเรียน งั้นเรามานับพร้อมๆกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ดังนั้นนะคะ เราสามารถเขียนได้ว่ามีอยู่สี่ เพิ่มอีก สอง รวมเป็น หก นั่นเองค่ะนักเรียน สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคาบหน้านะคะนักเรียน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย